สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้มาพบกับน้อง Nicharee อีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะมาเที่ยวทะเลค่ะ ที่หาดใหญ่นะคะ จังหวัดเพชรบุรีค่ะ นี่นะคะ ตามออกมาเลยค่ะ นี่นะคะสภาพอากาศก็เป็นแบบนี้ค่ะ คือแรงมากทุกคน นี่ค่ะ
ค่อยๆยกขึ้นค่อยๆยก
นี่นะดูอีกรอบนะทุกคน
ถ่ายตรงนี้แล้วปุ๊บก็ค่อยๆแพนกล้องขึ้นไปข้างบน
นี่
ค่อยแพนกล้องไปค่อยสิค่อยๆลง ให้มันเห็นคลื่น เนี่ย ดูนะนี่
ว้ายโทรศัพท์เปียก
พอเห็นนะปุ๊บ
นี่นะคะทุกคน บ๊ายบาย
มีล้มแน่ <laughs> มีล้มแน่เอาว่ะ
เปียกแน่ไม่ได้อาบน้ำจืดตรงนี้แหละ
แน่นอน
ขึ้นรถนอน
ดูดู
นอนแน่
เอาเดินเดินเดิน เออ